Red คืออะไรคะ
Red ก็คือมะม่วง
มะ
red ก็
ไม่ใช่ว่า
ว่า
red ก็คือสีแดงเหรอ
Red สีแดง
ใช่
อ๋อ
ไม่เรียนสอบเราก็ไม่ยอมเรียนสอบเลยนะมาใกล้ๆคุณครู
อืม มาใกล้ๆคุณครูเอาไปใกล้ๆคุณครูค่ะ
ไปใกล้ๆเลย
อ่าค่ะ
ใกล้ๆ
ใกล้ๆใกล้ๆอีกค่ะ
ใกล้ๆอีก ใกล้ๆอีก
ใกล้ๆอีกค่ะ
ใกล้ๆอีก
ใกล้เกินไปค่ะคุณครู
ใกล้ๆอีก
ใกล้เกินไปค่ะ
ใกล้อีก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 
ใกล้ เออ ใกล้อีกแล้วค่ะวันนี้คุณครูจะสอนอะไรคะ
ใกล้อีก
วันนี้คุณครูจะสอนอะไรคะ สอนอะไรนะคะ คืออะไรคะ
Red ก็คือมะม่วง
มะม่วง อ๋อ
ไปส่องอังกฤษคุณครูไว้
อ๋อค่ะ
ว่าเราจะเรียนจากตรงไหน
อ๋อคุณครูยินสอนดีๆค่ะคุณครูระวังตกนะคะคุณครูระวังแมงมุมนะคะ
ไม่
ไม่มีไม่กลัวเนาะ
กลัว ไม่เห็นมีเลย
เราไม่เห็นมีเลยเนาะโอเคค่ะ
ใช่
ต่อไปเมื่อกี้คุณครูบอกว่าอะไรนะกฎหมายอะไรคะ
กฎหมายยาก
ฮะ
คุณครูบอกว่ากฎหมายจะมีผีหรอก
จะมีผีหรอ ผีเป็นยังไงคะ
น่ากลัวแค่น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
ใช่
โอ้โหผีเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงคะ
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว
ใช่
ใช่ โอ้โหใช่ เออแล้วมือของครูทำอะไรอยู่คะเมื่อกี้นี้ อืม แล้วคุณครูสอนเสร็จหรือยังคะ
ยัง
สอนยัง
ตอนที่จะออก ไปที่โรงเรียน ต้องไปสอบหาพี่ว่าเจอนะ
เหรอคะ
อือฮึใช่
อือหือ
แต่ว่าพี่ยอดจะ
อือหือ
มาใกล้นะตุ้ม
เหรอคะ
ถ้าไปกับคนแปลกหน้า
ห้ามไปกับคนแปลกหน้าทำไมเหรอคะทำไมห้ามไปกับคนแปลกหน้าคะ
ก็คนแปลกหน้ามันเป็นพี่น้องกันไง
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อคนแปลกหน้าไม่คนแปลกหน้าก็คือเราไปด้วยไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่ที่เราไม่รู้จัก อันตรายใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
มันอันตรายนะ
อันตรายมาก
ห้ามไปจับคนแบบหน้า
ๆอืมแต่ถ้าเกิดมีคนที่ไม่รู้จักมาทักเราเราควรจะทำยังไงคะ
ฟอร์จิโน่
คะ
เขาบอกว่าฟอร์จิโน่สวัสดีไหน
อ๋อ อ๋อควรทักทายเขาใช่ไหมคะ อืม
รถพักขาย
อืมลูกค้ามาทำยังไงคะ
ฟอร์จิโน่สวัสดีค่ะ
ทำมือยังไงด้วยคะทำมือยังไงคะอ่ะวางไม้บรรทัด
ฟอร์จิโน่สวัสดีค่ะ
อ๋อพอลูกค้าไปแล้วทำยังไงคะ
ฟอร์จิโน่ขอบคุณค่ะ
อ๋อ แล้วแนะนำตัวเองได้ไหมคะ
ใช่
ได้อ่านในลองแนะนำตัวเองค่ะเออ
เรียก
อืม
เรียกเรียก Red ก็คืออะไร
สีแดงค่ะ ถูกต้องไหมคะ ถูกใช่ไหมคะเออ
ถูกต้อง